สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับวันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมนะครับ วันนี้ ก็วันหยุดครับผมวันหยุดมากับน้องชาย2คนนะครับ วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวครับผมแน่ เรามาที่ปางควายครับคลิปก่อนๆที่เรามาสร้างไว้นะครับ ตรงนี้นะผม อันนี้กระท่อมกลางป่าป่าลึกเลยนะครับ คือเรามาตามหาควายด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้อนควายกลับมาแล้วนะครับ นี่กระท่อม มากัน2คน นี่ครับ รถ2คัน นู่นครับนู่น ลูกน้องของเรากลับมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู นู่นครับนู่นมาแล้วมาหมดแล้ว นี่ครับนี่ แต่เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนค้างแรมมาที่นี่คืนนึงนะครับ สร้างบรรยากาศครับผม โอ้โหนานๆได้มาครับผมที่นี่ บรรยากาศที่นี่นี่สุดยอดครับผม นี่ ฟังเสียงนกเสียงกาครับผม นอนบ้านนานละเปลี่ยนบรรยากาศมานอน กลางป่าบ้าง โอ้ สำหรับ FC ที่ดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมมาสร้างกระท่อมไว้นะครับ เมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับนี่ กระท่อมกระท่อมกระท่อม ไม่ใช่กระท่อมเป็นใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะหุงหาอาหารเตรียมทำข้าวไปกินกันครับ อาจจะหาเป็นพวก หน่อไม้หรืออะไรไม่รู้นะครับทำกับข้าว นานๆได้เข้าป่าครับผม ว้าวบรรยากาศสุดยอดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมจะบินโดรนนะครับ บินโดรนขึ้นไปดูข้างบนนะครับบรรยากาศข้างบนสวยครับผมเป็นป่า แถวนี้ไม่มีไร่ไม่มีสวนไม่มีอะไรนะครับกลางป่าจริงๆเรามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายผมช่วงฤดูนี้ก็เป็นฤดูทำนาเนาะ ทำนาเราก็จะมาปล่อยควายครับ อาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาดูเขาครั้งหนึ่งหรือภาษาเหนือที่เขาเรียกว่ามาใจควายนะครับ นะเขาก็จะมาใจทุกๆ1อาทิตย์1อาทิตย์ก็มา1วันครับ พอควายมันเดินไปไกลๆเนี่ยมันไปหากินไกล มันจะหลงเขากลัวว่ามันจะไปไกลเกินครับเขาก็ ไปต้อนกลับมา นี่นะครับ กลับมา โอเคครับผม คลิปนี้ติดตามยาวๆครับ
ตอมดอกนี่กันเจ้า ผมไม่ผู้ตอมดอกนะ
โอ้แม่งผูกอะนึกว่าพึ่งนึกว่าต่อเสียงดังขนาด
ตอมดอกนะ
โอ้ โอเค ไป เก็บหัวเข้าตัง
ไม่ได้กระโดดไอ้โค้ดมันหล่นไปพ่นอยู่ว่ะ
แต่เนี่ย
ว่าแตนแต่หล่นลาดแตนอยู่ว่ะ
วันนี้เราได้หมูมาด้วยนะครับ ดังไฟแล้วดังไฟแล้ว เราจะย่างหมูเจ้าตีหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศ ก็คือ กระท่อมกลางป่ากระท่อมกลางป่า ว้าวตอนนี้เขาจะย่างหมูแล้ว
ใช่
ย่างหมูจะตีหน่อยนะครับเดี๋ยวจะให้เราต่างๆจะตีหน่อยเนาะ เอามาเปิ่งปลาใส่เปิ่งดูดีสบาย หมูย่างของเขาก็ได้ตีแล้วเด้อ เนี่ยไว้นี่ให้หน่อย เอาละบรรยากาศ
Thank you.
ยกเหรอมีค่าก่อน บรรยากาศกลางดอยมันคืนเลย ถ้า
เนี่ย
เป็น เอาละตอนนี้ ฟ้าห้องขลึ่งขลึ่งแล้วครับ 2 ทุ่มเกิงอุ่นมาแมบมาแมบละ สงสัยคืนนี้ฝนจะตกครับผม ดูฟ้าแลบเหรอน่ากลัวขนาดเลย นะ มาแล้วครับฝนตอนนี้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ได้ตัดหลัวไว้กับบ่ ตัดหลัวไว้เอามือแต่มันรุงรังเอาไว้
นั่งเห็นนอน
นี่หลัวไม่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ นี่หลัวไม่ตรงนี้ โอ้เดี๋ยวเอาลุย ฟ้าหมาบเลย เอาแล้ว ได้ตีแล้ว
อ่ะ
ฝนตกแหม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
สร้างบรรยากาศด้วยกัน
บรรยากาศมันได้นะครับตอนนี้ ฝนตกไปไหนก็ตื่นได้
สหาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วครับ
บรรยากาศนี้
บรรยากาศแบบนี้ สุดยอด
วันนี้เราต้องตั้งใจมาแบบ มาสร้างบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้
ควันเข้าตา บรรยากาศจัดดีอะควันเข้าตา พรุ่งนี้อย่ารอพ่อบ้านล้านนามาทำเมนู
เมนูอย่างเดียวรอดูครับผมพรุ่งนี้เช้า เราก็ล่ำสุดแรกกันสองคนพี่น้องครับผมวันนี้ นะ ตอนนี้ในต่างของเราฝนตกครับต้องระวังดีๆเจออะไร เอาไฟออกเลย เอาไฟออกเลย เฮ้ยงูอะไรวะ <laughs> มันจะมากินนะหลง โอ้ งูอย่างวะเนี่ย ไม่ใช่งูบ้างนะ
มีกับป้องงาเลยใจอ่ะ
แต่งูอะไรเอ่ย มาทักทายกันยามค่ำคืนครับผม ว้าย งูอะไรงูอะไร เดี๋ยวจะซูมหัวมันนะ งูเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวต้องถ่ายไปแล้วถามผู้รู้ดีกว่า หันไฟแล้วนิ่งเลยเนี่ยเนาะ
ตั้งเหนือมันว่างูกัดป้องเนี่ยนะ แม่นก็
ไม่เป็นตัวน้อยมันนะเขาหมูหัว
แต่มันเป็นดอกนะ ตั้งหลังนี่เป็นดอกอ่ะตั้งหน้านี่เป็นป้องฮะ อันนี้แค่ตัวไม่อีนะ
ครับผมตอนนี้งูของเราก็ได้หายไปแล้วนะครับ ฝนก็ตก โอ้ เมื่อกี้เราไล่ไป มานี่อีกแล้ว กำลังจะมาถ่ายว่ามันหายไปไหน นู่น โอ้นี่ต้องถามผู้รู้แล้วครับ ผมไม่รู้จริงว่านี่คืองูอะไรผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องงูนะครับ รู้แต่เรื่องต่อเรื่องแตนนะครับ สงสัยจะให้จับไปปล่อยที่อื่นครับผมไม่อยากฆ่าเขานะครับ ไปนู่นอีกแล้ว นึกว่ามันหายไปแล้วนะนึกว่าไปแล้วนะเมื่อกี้ไล่ไปแล้ว ก็ไม่ยอมไป เพราะฝนมันตกด้วยนะครับ ไม่ยอมไปครับผมนู่น โอ้ ไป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 เราต่างคนต่างอยู่ดีกว่า นะครับผมไม่ค่อยชอบงูครับผม ต้องไปถามโจโฉว่านี่คืองูอะไร ครับผมตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะครับประมาณ5 ทุ่มกว่าๆฝนยังไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะนอนแล้ว ก็ถือว่าดึกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะนอนแล้วนะครับ ไฟเราก็เริ่มจะหมดแล้ว พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม โอ้ มีฝนยังตกอยู่เลยนะครับไม่หยุดเลยคืนนี้ ฝนน่าจะยาวครับผมคืนนี้ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเคเดี๋ยวนอนแล้วนะครับ ง่วงแล้ว ครับผมสวัสดียามเช้าครับผมเดี๋ยวจะก่อกองไฟเดี๋ยวจะทำกับข้าวนะครับข้าวตอนเช้า ตามรับชมครับ สวัสดียามเช้าเดี๋ยว สักพักนึงเดี๋ยวผมจะ บินโดรนขึ้นไปข้างบนนะครับ ว่าฝนเพิ่งจะหยุดนะครับผม โอ้ฝนตกทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนแล้วก็ ไม่หยุดเลยนะครับ ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับนี่ เปียกๆเลย ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวจะมีทีมงาน ตามมาอีก2 คนนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมากี่โมงเพราะตอนนี้ก็ประมาณ เกือบจะ7 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าเดี๋ยว เราติดตามผมจะมาทำเมนูกินกันที่นี่ครับผม เดี๋ยวเราติดตามครับ
หมอกมันลงนะ
เดี๋ยวเช้านี้จะทำเมนูอะไรยังไม่รู้นะครับเรามีหมูอยู่ เรามีหมูกับมาม่ากับปลากระป๋องครับ แต่เดี๋ยวจะให้น้องทีมงานไปหาหน่อไม้ครับไปซ่อนหน่อไม้ฮกครับผม อาจจะแกงหน่อไม้ฮกครับ
สีเดิม
อาจจะแกงหน่อไม้ฮก มันได้ดังไฟเลยนะครับ แกงน้อยฮกแกงน้อยฮกใส่หมู รอติดตามครับผม ได้มาแล้ววัตถุดิบอาหารเช้าของเรานะครับ <laughs> หน่อไม้ฮกหน่อไม้ฮก อ่ะเดี๋ยวเราจะแกงครับผม แกงใส่ จิ้นหมูครับ บรรยากาศยามเช้า
มีดไว้แล้ว
ตอนนี้เราจะ หุงข้าวแล้วนะครับ เอาหุงข้าว ไฟเขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปติดตามครับ หุงข้าวครับหุงข้าว กับอาหารเช้าเมนูพิเศษ นู่นครับ นอนท่าพุ่นละ แกงนก แกงนกแกงนก เอาละตอนนี้เราวางรอทีมงานนะครับ เถาะเข้าก่อนนะผม กับปลากระป๋อง เข้าเขาก็เรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่ เดี๋ยวจะเถาะปลากระป๋องก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงรถทีมงานเข้ามาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงรถครับผม น่าจะแม่นนะครับ เรากินข้าวไงบ่อยเราเลยจดเข้าไงก่อนละ มาแล้ว <laughs> ทีมงานมาแล้วครับหนึ่งคน
ไปเอ็ดเบลเหรอ ฮะ ไปเอ็ดเบลเหรอ เอ็ดเบล
งานว่าแล้ว <laughs> สาวหนอมาไว้รอเนี่ย
ไปเอ็ดตลอดอ่ะ
เอาละครับทีมงานมาแล้ว จะทำเมนูต้มหน่อครับใส่ชิ้นหมู โอ้ห่างเหมาะขนาด ครับผมเมนูของเราก็เริ่มแล้วนะครับเมนูแกงต้มหน่อผมต้มหน่อนี่เรากำลังซับหมูครับผม นี่ หมูก็ซับไปอย่างพอคำครับผม ซับหมูซับหมูซับหมูก่อนครับ ครับผมหม้อต้มนองเขาเรียบร้อยแล้วนี่อยู่บนเตาไฟเรียบร้อยนะครับ นี่รอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูไว้นะครับ เอาละครับตอนนี้เขาสับหมูเขาเรียบร้อยแล้วนี่พร้อมที่เอาไปใส่ในหม้อต้มนองเขาแล้วครับ นะระหว่างต้มรออัน นองเขาต้มสุกหรือว่าเดือดได้ที่นะครับเราก็กึบกันนิดหน่อยผมคือทริปนี้เขามา พักผ่อนผมพักผ่อนจริงๆครับพักทำงานมาค่อนข้างเหนื่อยเนาะ เราก็มาพักผ่อนกันพ่องนะครับผม พักผ่อนวันหยุดครับผมยาวๆครับ ครับผมระหว่างรอต้มหน่อนะครับเราไปบินดูบรรยากาศด้านบนครับผมธรรมชาติผมสวยๆครับ ตอนนี้เราได้ใส่หมูลงไปในหม้อต้มหน่อแล้วนะครับ อยากชิมอยากชิมครับผม นี่ ต้มหน่อครับต้มหน่อใส่หมูครับผม เมนูกลางป่าวันหยุดพักผ่อนของเขานะครับ บรรยากาศรอบๆเวลานี้ เหมือนจะครึ้มๆมาแหมแล้วนะครับเหมือนฝนจะตกเลย โอ้ คงคิดว่าเดี๋ยวถ้าเขา ทานข้าวทานอย่างกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคงจะกลับเลยครับนี่ บรรยากาศครึ้มๆครับผมครึ้มๆเลยนะครับนี่มีเมฆครับผม มีเมฆเต็มเลย
นะครับสุกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วสุกแล้วต้มหน่อกลางป่าของเขานะครับ เมนูที่เราคอย โอ้สุดยอดสุดยอด จิ้มนะครับจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
โอเค
จิ้มนะจิ้ม
ได้ไหม ชิมเลย
ฮ้อน
เอาเลย
<laughs>
เหมาะ อร่อยมาก มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวชิมแล้วนะครับ เมนูนี้ที่เราคอย หวานหวาน อร่อยมาก สุดยอดสุดยอด
แกงนอกใส่หอยขม
ครับผม เดี๋ยวสักคำเขาจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวสักคำหนึ่ง พักกินนั่งกินข้าวกินอย่างกันสักคำหนึ่งเขาก็จะปิกแล้วเนาะ
เจ้าไอ้หลุม
ก็ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทั้งหน้าต่อลุงครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้รับชม ต่อเนื่องครับผม เดี๋ยวสักคำเขาก็จะปิกแล้วเนาะ บายบายแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ